สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัว งานทำ vibration นะครับ ด้วยตัว adxl นะครับ สามสามห้า เป็น sensor acceleration นะครับ ก็เราทำการแปลง sensor acceleration มาเป็นตัว velocity นะครับ ทั้ง สาม แกน แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้แค่แกน x ในการเช็คค่านะครับ แล้วก็ไปโชว์ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ good หรือว่าเกณฑ์ต่อๆไป แต่ว่าเราจะใช้เป็น led นะครับ ในการแสดงผลก็จะมีเขียว เหลือง แล้วก็ แดงนะครับผม ก็ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นค่าที่ น้อยกว่า สองจุดแปด ถ้าเป็นสีแดงก็ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะเป็นค่าที่น้อยกว่า เจ็ด กว่านะครับ ก็ถ้าเป็นสีแดงก็คือค่าที่มากกว่า เจ็ด กว่าจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เนี่ยสังเกตค่าตัว velocity x เนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์ จุด อ่านิดๆอ่ะเราเราจะทำการเขย่าตัวเซนเซอร์นะครับ ก็คือตัวนี้อ่ะ สังเกตถ้าเราเขย่าไปเนี่ยอ่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ อ่าถ้าเราปล่อยมันก็จะกลับมาเป็นสีเขียว ถ้าเราเขย่า ก็คือมีการเคลื่อนที่นะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนอ่าถ้าเราเขย่า เยอะๆมันก็อาจจะขึ้นไปเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้มันจะมีในส่วนของเรื่องเวลานะครับว่าเราทำการเช็คอยู่ที่ ตัว time เนี่ยเราจะเอาแค่ สิบ วินะครับ เพื่อไม่ให้ตัวคูณตัว time เนี่ยมันเยอะ แล้วตัว ไอ้ velocity เรามันค่าเยอะเกินไป อ่าเราก็เซตเวลาในการ reset ค่า time ไว้ที่ สิบ วิ แต่ว่าถ้าเอาไป test แล้วมันใช้ค่าอื่นที่มัน ไม่ใช่ สิบ วิก็ก็สามารถแก้ไขได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ